เอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง บ้านเฮาหนาวแล้วเด้อ หนาวคักอีหลี หมอกก็หนาหนา แนมบ่เห็นฮอดอิหยังพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามัวดิน อันนี้เจ็ดโมงแล้วไดนี่ ขนาดเจ็ดโมงยังปานนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปเบิ่งไสไกลดอกทะเลหมอกบ้านเรา มืดตึ๊บ บรรยากาศ คัน อันนี้มันเจ็ดโมงครึ่งอะนะ เจ็ดโมงครึ่งมันยังปานนี้นะ เย็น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 อีหลีพี่น้อง สั่นอยู่วอกวอกอยู่เนี่ย ควันออกปากแหม หนาวหลาย ทะเลหมอก ทะเลหมอก อีตาเว็นก็ขึ้นสูงเติบ แต่ว่าหมอกก็ยังหนาคือเก่า เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อ สวยงาม วิวสวยยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิให้เบิ่งในต้นหญ้าเด้อ ยอดหญ้ายอดหญ้า มียอดหญ้าเดะนี่ ยอด นั่น หมอกเกาะอยู่ในยอดหญ้า จักหน่อยก็สิบ่เป็นแม่คะนิ้งคือเขาว่าบ่ อาจสิมีหิมะในอนาคต <laughs> เดี๋ยว เอาบรรยากาศบ้านบ้านเรามาให้เบิ่ง อากาศหนาวเย็นจ้ะพี่น้อง อุณหภูมิยามมื้อเช้าสิบสามสิบสี่องศา ควันออกปากห่วยๆ วิวสวยยามเช้าจ้าทุกคน เสียงนกเสียงกา เสียงธรรมชาติ นี่ไงคนนี้ เฉาก๊วยหนาวหรือเปล่า เอ้ย หนาวบ่น้อ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะ ขอบคุณมากๆ พามาดูบรรยากาศยามเช้า ที่หนาวเหน็บ เย็น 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 เย็นค่ะ เย็นแน่อีหลี